ฟู้ดแพนด้าสั่งกิน สั่งใช้ สั่งได้ทุกวัน การประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน รวมศิลป์แผ่นดินสยาม ประจำปีพุทธศักราช 2564
กลับเข้าสู่คุณพระช่วยครับช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านอกจากเราจะมีการแสดงดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมถึงบ้านแล้วดูสนุกได้ความรู้และที่สำคัญครับได้ร่วมกันส่งเสริมกิจกรรมดีๆของเยาวชนไทยด้วยนะครับนั่นก็คือการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพุทธศักราช 2564 นั่นเองครับในชื่อที่ว่ารวมศิลป์แผ่นดินสยามครับเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 จะได้รับชมกันวันไหนและแต่ละสัปดาห์จะมีความพิเศษความว้าวอย่างไรบ้างวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านอิทธิพลคุณปลื้มจะได้มาเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของการประกวดครั้งนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับต้อนรับท่านรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอามท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับท่านครับวันนี้พบกันต้องบอกว่าเป็นรูปแบบในยุคโควิด -19 ครับเรา social distancing กันหลายกิโลเมตรมากเลยครับท่าน
ก็ New Normal นะครับก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์แล้วก็แสดงความห่วงใยถึงทุกๆคนนะครับและที่สำคัญคือวิกฤตครั้งนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงเห็นถึง ความมีวัฒนธรรมของไทยที่เกื้อกูลกันและกันนะครับเราก็ เชื่อฟังในเรื่องของคำแนะนำของแพทย์รวมถึงการดูแลสุขอนามัยสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือนี่ก็เป็นส่วนจุดแข็งของประเทศไทยในเรื่องของวัฒนธรรมที่ทำให้วิกฤตนี้มันไม่ลุกลามจนเกินไปเราสามารถอยู่กันได้นะครับในวิถีวัฒนธรรมไทยด้วยครับ
ได้ผ่านไปด้วยกันได้นะครับท่านครับผ่านด้วยกันแบบนี้แต่แน่นอนครับเราพบท่านทุกครั้งต้องบอกว่ามีเรื่องราวเกร็ดความรู้ความสนุกสนานด้านวัฒนธรรมมาเสมอครับอย่างครั้งนี้ครับท่านรัฐมนตรีครับการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านที่กำลังจะเกิดขึ้นมีที่มาที่ไปและก็ความพิเศษยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ครับ ครับสำหรับกิจกรรมการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยามนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงเป็นวิสิตศิลปินและได้ทรงงานนะครับเพื่องานศิลปวัฒนธรรมของประเทศมาอย่างอเนกอนันต์นะครับรวมถึงการให้เยาวชนนั้นได้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะการแสดงและก็ยังได้มีโอกาสใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาประยุกต์ต่อยอดรวมถึงการนำความสำเร็จนะครับไปให้เกิดผลในชีวิตนะครับต่อไปในภายภาคหน้าได้ด้วยครับ เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานถ้วยพระราชทานมานะครับนับว่าเป็นเกียรติสูงสุดกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในแต่ละภูมิภาคด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านการแสดงพื้นบ้านในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับถือได้ว่าเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้การประยุกต์ใช้และที่สำคัญก็คือปีนี้เป็นรูปแบบ
ครับ
New Normal เนี่ยนะครับก็มี
ครับ
เยาวชนที่สนใจสอบถามเข้ามามากสำหรับในเรื่องของการจัดกิจกรรมซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่เยาวชนรวมถึงครูบาอาจารย์นะครับได้ รอคอยในเรื่องของกิจกรรมนี้ทุกปีนะครับว่าได้สอบถามมาว่าปีนี้ยังจัดอยู่ไหมรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ได้
ครับ
นำเรียนว่าเรายังคงจัดต่อนะครับซึ่งเราก็จะมีการจัดประกวดในแต่ละภูมิภาคนะครับแล้วก็มาชิงชนะเลิศกันที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครต่อไปครับ
อืมครับถือว่าเป็นส่วนผสมที่ดีเลยครับท่านครับเพราะว่าเรื่องราวของวัฒนธรรมเราก็ได้สืบสานไปเข้ากับเทคโนโลยียุคใหม่มาผสมผสานไปด้วยกันนะครับท่านครับอยากทราบว่าการประกวดครั้งนี้มีทั้งหมดกี่ประเภทบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สำหรับการประกวดรวมศิลป์แผ่นดินสยามในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการประกวดที่เราแบ่งเป็นภูมิภาคนะครับก็คือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะครับซึ่งจะมีการจัดประกวดกันในแต่ละภูมิภาคคือภาคกลางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับภาคใต้จังหวัดตรังภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีนะครับและภาคเหนือจังหวัดน่านซึ่งถือว่าเป็นการจัดประกวดที่เน้นเรื่องของการสร้างสรรค์จากศิลปะการแสดงพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคนะครับแล้วก็มารับถ้วยพระราชทานกันที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ให้แต่ละภาคนะครับได้เฟ้นได้คิด กิจกรรมรูปแบบนะครับที่ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของภูมิภาคแล้วก็สร้างความโดดเด่น
ครับ ครับผมและพูดถึงรางวัลแล้วครับท่านนอกจากถ้วยพระราชทานแล้วเรายังมีรางวัลส่วนอื่นๆอีกไหมครับ
ถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเป็นถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศทุกภูมิภาค นะครับรวมถึงเงินรางวัล 100,000 บาท
ครับ
รางวัลรองชนะเลิศก็จะเป็นถ้วยเกียรติยศของทางผมเองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก็เป็นถ้วยเกียรติยศของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรางวัลที่ 2จะมีเงินรางวัลด้วย
อืม
80,000 บาทรางวัลที่3จะมีเงินรางวัลด้วย 60,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการประกวดที่ได้
อืม
ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีผลงานศิลปะการแสดงที่ทำให้เกิด ศิลปินขึ้นมาใหม่ๆดาวดวงใหม่นะครับแล้วก็แรงบันดาลใจในการต่อยอดเรื่องของศิลปะการแสดงและเรื่องของดนตรีนะครับซึ่งถือว่าได้ผลอย่างต่อเนื่องมาหลายปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณในผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับครูบาอาจารย์น้องๆเยาวชนที่ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็คิดการแสดงเพื่อมาร่วมประกวดในกิจกรรมรวมศิลป์แผ่นดินสยามนี้ในหลายปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนกันส่ง เทปการประกวดส่งคลิปการประกวดเข้ามานะครับแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้กันอย่าง มากมายต่อไปด้วยนะครับก็คาดว่าปีนี้ก็จะคึกคักไม่น้อยไปกว่าปีก่อนๆนะครับแต่รูปแบบเราก็คงจะต้องมาปรับรูปแบบให้เข้ากับสถานการณ์ในปีนี้ต่อไปด้วยนะครับก็ถือว่าน้องๆเยาวชนมีความสนใจกิจกรรมนี้กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงมากอยู่สำหรับปีนี้นะครับ
ครับผมน่าจับตามองนะครับกับรูปแบบทั้งการประกวดด้วยแล้วก็การใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมในปีนี้ครับท้ายที่สุดครับอยากให้ท่านรัฐมนตรีเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านได้มาร่วมชมร่วมสนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้รับการถวายพระสมัญญาวิสิตศิลปินครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมและประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับก็ได้ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมถึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับรวมถึงการส่งเสริมให้เยาวชน ได้ใช้ศิลปะการแสดงและดนตรีนะครับเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการอนุรักษ์ส่งเสริมแล้วก็การสร้างทักษะไปถึงวิชาชีพต่อไปแล้วก็ความสำเร็จในอนาคตด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ ทุกๆท่านนะครับน้องๆเยาวชนที่ได้มี ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์กันไปแล้วรวมถึงโรงเรียนต่างๆนะครับคณะบุคคลครูบาอาจารย์เตรียมตัวสำหรับการเข้าประกวดดนตรีและ การแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยามนี้นะครับได้ ส่งคลิปนะครับการแสดงรวมถึงได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้กันให้มากๆนะครับซึ่ง ในนามของ ผู้จัดนะครับคือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเรามีความตั้งใจที่จะให้เกิดในเรื่องของการนำประยุกต์ใช้ต่อยอดแล้วก็การสร้าง ความภาคภูมิใจในศิลปะการแสดงและดนตรีไทยของเรานะครับเพื่อที่จะให้เป็นมรดกภูมิปัญญานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของประเทศไทยของเราสืบต่อไปนะครับเชิญชวนกันมาร่วมกิจกรรมกันให้มากๆต่อไปด้วยนะครับขอเชิญชวนครับ
ครับผมน้องๆคุณครูสมัครกันมาประกวดเยอะๆร่วมกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยส่วนคุณผู้ชมก็ร่วมส่งกำลังใจจากการชมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ช่องทางที่คุณผู้ชมจะสามารถติดตามการประกวดครั้งนี้ครับติดตามทางไหนได้บ้างครับ
ครับสำหรับการประกวดครั้งนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ New Normal ด้วยนะครับเราได้จัดประกวดในแต่ละภูมิภาคในห้วงเวลาที่ไม่ติดกันเกินไปเพื่อสะดวกในเรื่องของการจัดการประกวดนะครับก็ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถที่จะเข้าไปชมการถ่ายทอดสดการประกวดได้นะครับที่ Facebook Fanpage Event Work Work ได้ตลอดนะครับใครเป็นแฟนกลุ่มไหนภาคไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ตามแฟนเพจแล้วก็ตามห้วงเวลาต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามครับ Facebook Fanpage Event Work Work ครับ
ครับร่วมส่งใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์จากทางภูมิภาคของท่านนะฮะมาให้กับผู้ประกวดทุกคนครับ
ใช่ครับ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับได้นำรายละเอียดที่น่าสนใจมาครับขอบพระคุณสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวความพิเศษของการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับห้ามพลาดเลยการประกวดครั้งนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ลูกหลานได้มาฝึกร้องเพลงมาฝึกรำฝึกเล่นดนตรีที่เขารักเกิดความเข้าใจในวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งครับและที่สุดนะฮะก็จะเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะสิ่งดีๆก็จะตามมาอีกมากมายนั่นเองครับติดตามรายละเอียดการประกวดครั้งสำคัญในครั้งนี้ได้ในรายการคุณพระช่วยในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับสัปดาห์หน้าเราจะนำภาพให้คุณผู้ชมได้รับชมกันรวมถึงที่มาที่ไปความพิเศษของการแสดงแต่ละชุดว่าเป็นอย่างไรห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับแต่ตอนนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ